พอเราทำรถอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
สิ่งอำนวยความสะดวกที่ผมใส่เข้ามานี่ก็พยายามให้มันสมเหตุสมผลนะครับ ก็ให้อยู่แบบสบายๆไม่ลำบากจนเกินไปนะครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JPXThailand นะครับพี่เต๋าผู้จัดการฝ่ายขาย JPXThailand นะครับวันนี้มีลูกค้าท่านพิเศษเลยนะครับพารถบ้านมาให้ท่านผู้ชมมาดูถึงที่เลยนะครับที่บริษัท JPX ของเรานะครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับผมชื่อธีรวีฤทธิเนตรนะครับหรือเรียกผมทีก็ได้ครับก็เบื้องต้นก็คือรถคันนี้
ครับ
เดิมครับเป็น รถกระบะนะครับใช้ไว้ขนของนะครับก็หลังจากที่เราใช้งานเข้ามาในระยะหนึ่งแล้วในช่วงโควิดเนี่ยงานก็เริ่มซบเซาใช่ไหมครับก็
ครับ ครับ
งานที่เราจะต้องใช้งานเขาเนี่ยก็เริ่มน้อยลงนะครับ
ครับผม
ก็เลยตอนประจวบกับตอนนั้นเนี่ยผมเริ่มมีความคิดเรื่องอยากจะออกเที่ยวนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็มองหาอุปกรณ์แคมปิ้งต่างๆในหลาย
ครับ
ๆ ที่นะครับก็ศึกษามาเยอะแล้วก็จนมาบรรจบว่าเรามีรถเป็นสารตั้งต้นอยู่แล้วนะครับเราก็เลยไม่มีต้นทุนในเรื่องตรงนี้ก็เลยคิดว่าจะเอารถคันเดิมเราเนี่ยมาดัดแปลง
ครับ ครับ ครับผม
เอาไว้เป็นรถ camper นะครับเอาไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆนะครับก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้นำรถคันนี้มาทำเป็นรถ
ครับ ครับ
camper แบบนี้นะครับ
ทำไมพี่ธีถึงเลือกแอร์เคลื่อนที่ของ JPX ของเราครับ
คือก็เมื่อก่อนเนี่ยก็เคยใช้ได้มีโอกาสลองใช้แอร์เคลื่อนที่ในหลาย ๆ ยี่ห้อนะในแบรนด์อื่นนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วในขนาดที่เท่ากันที่
ครับ ครับ
6,000 BTU เนี่ย
ครับ
การอัตราการกินไฟการสิ้นเปลืองพลังงานเนี่ยจะสูงกว่า
ครับผม
อาจจะสูงกว่าเล็กน้อยนะครับ ประเด็นที่ 2 ก็คือความสามารถในการทำความเย็นนะครับของ
ครับผม
JPX เนี่ยอย่างที่ทางบริษัทได้เคลมไว้ว่าสามารถส่งลมได้ถึง 6 เมตรนะครับ
ครับใช่ครับ
แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยสามารถทำได้ถึง 17 องศา หลังจากที่ลองใช้เนี่ย
มันตอบโจทย์ ครับ
นะครับมันก็สามารถทำอุณหภูมิได้ถึง 17 องศานะครับแล้วก็ความเงียบ
ครับผม ครับ
นะครับ น้ำหนักเบานะครับแล้วก็
ครับ สายสวิง
ใส่สวิงได้นะครับแต่ของ
สายขวานะฮะ
JPX เนี่ยสามารถสวิงได้แล้วก็อัตราลมเนี่ยจะมีการปรับแบบอัตโนมัติได้นะครับคือเวลาที่อุณหภูมิได้
ครับผม ครับ
ลมเขาก็จะเบาลงนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่คอมเพรสเซอร์ตัดการทำงานเนี่ยเสียงจะเงียบมากๆนะครับเงียบจนแบบเราไม่ได้ยินเสียงลมเลยนะครับ
ครับ ครับผม
แต่พอเวลาคอมเพรสเซอร์กลับมาทำงานใหม่ก็เสียงก็จะดังขึ้นมาอีกเล็กน้อย
อ๋อ ครับผม
นะครับแต่เวลาเราไปเที่ยวเนี่ย เสียงนกเสียงน้ำเสียงอะไรต่อมีอะไรอ่ะบางทีอาจจะดังกลบเสียงพัดลมไปด้วยซ้ำนะครับเลยทำให้เรานอนหลับสบายขึ้นนะครับอุณหภูมิจากภายในภายนอกที่ผมเคยจับวัดดูเนี่ยสามารถทำอุณหภูมิได้ต่ำกว่าข้างนอกประมาณสัก
ครับ โอ้ ครับ
5-6 องศาครับ
โอ้โห
นะครับซึ่งถ้าเรานั่งอยู่ข้างหน้าแผงคอยเย็นนะก็มีความรู้สึกว่าเย็นสบายแล้วครับไม่ร้อนนะครับ
ครับ อ๋อก็คือของพี่ธีนี่จริงๆแล้วก็ไม่ได้จอดใต้ต้นไม้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็คือพื้นที่ลานกลางแจ้งเลย
ใช่แต่ถ้าเป็นช่วงมีนาเมษาอากาศร้อนจัดๆเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเอาอีกตัวหนึ่งคือผมก็จะมีตัว
นะฮะ
9,000 อีกตัวหนึ่ง
อ๋อมีตัว 9,000 BTU ด้วยนะครับ
ใช่ถ้าตัว 9,000 ก็จะใหญ่ก็จะทำความเย็นได้ต่ำกว่าข้างนอก
ครับผม
ประมาณเป็น10องศาครับ
เป็น10 องศานะครับค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับท่านผู้ชมกับลูกค้านะครับที่กำลังสอบถามกันเข้ามานะครับว่า
ครับ
6,000 BTU ของเรานะฮะเวลาใส่เข้าไปในรถนะครับว่าทำความเย็นได้ไหมนะฮะแอร์เคลื่อนที่ของ JPX ของเรานะฮะค่อนข้างที่จะมีคุณสมบัติที่จุดเด่นก็คือนำน้ำที่อยู่ใต้ถาดน้ำนะฮะเราจะมีมอเตอร์เล็กๆ1ตัวนะฮะและมีใบพัดนะฮะและพัดน้ำตัวนั้น นำน้ำกลับไปใช้เพื่อลดอุณหภูมิในตัวมอเตอร์อีกทีนะครับตรงคอยล์ร้อนนะฮะทำให้แอร์เคลื่อนที่ของเราอะเรื่องน้ำจะทิ้งบ่อยๆใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานหน่อย
เวลาใช้ไฟ ทั่วไปนะครับพวกทีวีตู้เย็นอะไรเงี้ยมันก็กินไฟอยู่ประมาณ
ครับ
50-60 วัตต์นะครับ
โอ้
แต่พอเวลาเปิดแอร์ปุ๊บเท่าที่ผมเคยวัดดูก็
ครับ
ตัว 6,000 BTU เนี่ยกินไฟอยู่ประมาณสัก650 วัตต์เพราะนั้นเท่ากับว่าเอาตัวนี้เข้าไปหารนะเราก็จะใช้ไฟ จากแบตเตอรี่ตัวนี้ได้ประมาณสัก ไม่ต่ำกว่า10 ชั่วโมงอะครับ
ในการขนย้ายแอร์เคลื่อนที่ของ JPX ของเราค่อนข้างที่จะเป็นอย่างไรบ้างครับพี่ธีร์ครับ
สนใจเลือกใช้เป็นแอร์เคลื่อนที่แทนนะครับเนื่องจากว่าเราสามารถที่จะ
ครับ
ยกได้ด้วยตัวเองนะครับน้ำหนักไม่มากนะครับ
ครับ ครับ
ผู้หญิงก็สามารถยกได้นะครับแล้วก็ยกขึ้นลงรถง่ายๆแล้วก็
ครับผม
เราก็สามารถเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนก็ได้ก็สะดวกด้วยครับ
ครับผม ครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางพี่ธีร์ด้วยนะครับที่นำรถบ้านจัดเต็มระบบเพื่อเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมและลูกค้านะครับในวันนี้ท่านผู้ชมท่านใดลูกค้าท่านใดนะครับสนใจในเรื่องรถบ้านนะฮะก็สามารถสอบถามมาทาง JPX ของเราช่องทาง JPX ของเราก็ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กับทางทีมงานของ JPX ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมกับพี่ธีร์นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย